ลงไปเลย ตามบักบาดลงไปเลย
กูมีทางลงไปอยู่ มาหำ มาหำโทรมา
มันสิเอาแนวแก้บ่ เอาแนวแก้มานำมาซั่น
ฮัลโหล บักบาดพามา
ก็มาเบิ่งต้นอ้อยที่ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ นาทีดูประมาณนี้ครับ ลำนี่ก็เป็นลำขึ้นตามต้นมันครับนี่ ก็สิมีใบแก่ใบเขียวๆบ้างครับ ก็สิประมาณว่านี่แหละครับ คือลำมันที่บ่ทันได้ตัดครับ ลำอ้อย บ่แม่นลำมันครับ ลำของอ้อยนะ ตัดไปขึ้นโรงน้ำตาลครับ ไปเข้าโรงน้ำตาล สำหรับที่เขาเจ้าตัดแล้วก็สิประมาณนี้ครับ นี่เรียงๆกันไว้แบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีตัดนำกันครับ ซ้อมตัดไว้ก่อน โย โย่ <laughs> จะได้จักมัดมาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ กับสวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับ สำหรับช่องแอร์ ออนทัวร์ของเฮามื้อนี้สิพามาเบิ่งการตัดอ้อยของชาวไร่อ้อยของเพิ่นครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ป่าอ้อยของพ่อใหญ่หำครับ พ่อใหญ่หำบ้านผาขาม ข้างหลังนี่ก็คือภูเขาครับ เป็นภูผาขามนี่ครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตในการตัดอ้อยแล้วก็ดูธรรมชาติไปนำกันครับ ว่าเพิ่นตัดจั่งใด สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับคนที่บ่รู้ก็มาดูนำกันครับ ว่าเพิ่นตัดอ้อยเป็นแบบใด โดยที่บ่ต้องเผาครับ สำหรับวิถีชีวิตชาวบ้าน อุปกรณ์ก็จะมีมีดเล่มหนึ่งไงครับเนี่ย ไว้ตัด ผมก็บ่ทันได้รู้กันว่าตัดจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ แล้วก็รอเบิ่งพนักงานเพิ่นสิมาตัด เพิ่นสิพาตัดครับว่ามีวิธีตัดแบบใด เฮาค่อยมาทำตามเพิ่นไปครับ แล้วก็มาเรียนรู้นำกันครับ เพื่อผู้ใดยังบ่เคยได้เห็น บ่เคยรู้ก็มาเบิ่งคลิปนี้นำกันครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ตัดอ้อยนำกันครับ เนี่ย เบิ่งเพิ่นตัดไปนำครับ เฮาก็ตัดตามเพิ่นไป เอาได้ทีละลำ ลองสองลำมึงกันนะ เนี่ย จะสางใบมันออกครับบัดนี้ ไล่ใบมันออกเลย ตัดอ้อย ตัดอ้อย ตัดจริงครับนี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้นี่ ตัดจริงๆ กินข้าวอิ่มแล้ว มาซอยเพิ่นตัดมั่ง ลำมันเสียวครับ บ่งอๆ นี่
ต้องตัดเหง้า
โอ้ ต้องไปเบิ่งเหง้ามัน คันซุ่มงอๆ มา ต้องไล่ใบมันออกก่อนนี่ ตัดที่ขนองหน้ามื้อนี้ เรียนรู้ไปนำกัน ใหม่ๆ เฮาสิบ่ได้คือเพิ่นดอก แต่ว่าเฮาก็ทดสอบไปก่อน หาวิธีเบิ่งเพิ่นตัดไปนำ นี่ คุณนะ ลิใบมันออกนำแม่นบ่ ลิปึ๊ดปึ๊ดออกสิ ถ้าแม่นอ้อยเผานี่ ตัดไปดำปีๆ เลยเห็นบ่ครับนี่
ครับ ผมเอาเผาครับ
อ้อยเผา นี่อ้อยสดเพิ่นเอิ้น นี่ ต้องถางใบมันออกก่อนนะ เห็นบ่ แล้วก็เหลือแต่ลำมันเสีย ตัดได้ง่ายครับ ที่ตัดเท่ากับจำๆ เลย จำเลยเนี่ย แบบนี้แหละครับนี่ สวยหรู ลิใบมันออกเสีย ตัดปลายมันบัดนี้ ตัดปลายออก ลิก้านมันออก ใบกิ่งมันน่ะ ปึ๊ดจังซี่เลย ได้เต็มๆ ลำครับ ใผสงสัยก็มาตัดเบิ่งนำกันครับ ว่ามันเมื่อยบ่เมื่อย สำหรับการตัดอ้อยนี่ ต้องสางใบมันออกก่อน ค่อยสิตัดได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่เป็นเนาะ คนเฮาเกิดมาต้องเฮ็ดให้เป็นให้หมด ตัดอ้อยซื่อ คือดำนา เฮาต้องเฮ็ดหัดไป มือใหม่เฮา มือใหม่เฮาต้องค่อยไป ค่อยไป อีหยาดิ เบิ่งมืออาชีพเพิ่นตัดครับ เฮ็ดจั่งใดนี่ เบิ่งไปก่อน งอๆ แง่ๆ ก็เอาหมด งอใส่ได้ ตัดแล้วก็มาเรียงไว้ ครับ มาลองซิมเบิ่งนะครับ บาดนี้ ว่าอ้อยที่ตัดนี่ ก่อนสิเป็นน้ำตาลนี่ เป็นไดครับ อันแรกต้องเอาเปลือกมันออกก่อน ซิมเบิ่ง ล่ำๆ เลยสิ เอาหม่องเหมาะๆ มันก่อน ต้องถากเปียกมันออกก่อนครับนี่ เปียกมันนี่ สอเปียกมันออกก่อน มันสิแข็งหน่อยหนึ่ง สมัยเด็กน้อยก็กินบ่อยอยู่ อ้อยสีน้ำตาลนะ อันนี้มันบ่แม่นอ้อยสีน้ำตาลนี่ อ้อยสีเขียวนี่ เอาไปหีบเข้าโรงน้ำตาลอย่างเดียวครับ สำหรับอ้อยมื้อนี้ เฮ็ดน้ำตาลทราย ที่ขายให้เฮากินอยู่ซุมื้อนี้นะครับ หวานรสชาติจั่งใด หวานคือน้ำตาลบ่ หวานจ่วยๆ บ่ อื้อหือ แข็งอีกว่ะ หวาน หวาน หวานคือน้ำตาลนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดน้ำตาล เข้าโรงน้ำตาล ก็โอเคครับ ผมบ่แม่นมืออาชีพ พอสิได้ตัดมันเหมือนเว้นคือเพิ่น ก็มาให้เบิ่งวิถีชีวิตในการตัดอ้อยของเพิ่น ว่าธรรมชาติเขาเจ้าตัดแบบใด นี่แหละเนี่ย กองไว้เป็นกองละ 100 กองละ 100 ครับ 100 ไอ้ต้นนี่แหละ มันก็สิหีบขึ้นรถแล้วเข้าโรงน้ำตาลครับ แต่เวลานั้นคงจะบ่เห็นนำเพิ่นดอก ก็มาดูการตัดกลางวันนำเพิ่นซื่อๆ ครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับช่องแอร์ทัวร์ของผม ก็สิหาถ่ายคลิปไปให้เบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านไปเรื่อยๆ ครับ ก็ยังพอมีกำลังใจถ่ายอยู่ครับช่วงนี้ ก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ให้การติดตาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวตัดซอยเพิ่นจักหน่อยก่อนครับ ให้ได้จักหน่อยก่อน